الله أكبر الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้พบกับรายการสนทนาภาษาฮัจญ์กับบริษัทดาน่ากรุ๊ป ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวีนะครับซึ่งถือว่าเป็น เราจัดกันเป็นประจำ ทุกวันพุธ เวลาหนึ่งทุ่มโดยประมาณ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะมีสลับกันกับทีมงานนักวิชาการที่จะได้มาให้ความรู้มาพูดถึงปัญหาต่างๆของการจัดบริการฮัจญ์และจัดบริการอุมเราะห์ของบริษัท โดยภาพรวม ซึ่งวันนี้จริงๆแล้วท่าน นักวิชาการหลายท่านที่มีติดภารกิจบางท่านก็ไม่สบาย อาจารย์ไซนุนอาบิดีนก็ บอกว่า ไม่ค่อยสบายก็เลยผมจึงมาทำหน้าที่คนเดียวในวันนี้ ก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า คือเป็นหน้าที่ ที่บริษัทจะได้พูดคุยกับ พี่น้องที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ก็ดีพิธีอุมเราะห์ก็ดีกับบริษัทดาน่ากรุ๊ปหรือพี่น้องที่ไม่ได้เดินทางไปกับบริษัทดาน่ากรุ๊ป เราก็อยากจะได้ สะท้อนถึงความเป็นจริงความรู้สึกแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของทางปฏิบัติของการ จัดบริการฮัจญ์และบริการอุมเราะห์โดยโดยโดยภาพรวมนะครับ พี่น้องครับการจัดบริการฮัจญ์ในประเทศไทยเนี่ย ถือว่า ประกอบด้วยกับ มี สามส่วนด้วยกันที่เป็นหลักสำคัญที่จะ รับผิดชอบในเรื่องนี้ หลักที่หนึ่งนั่นก็คือรัฐบาลไทย กระทรวงมหาดไทยโดย กรมการปกครองซึ่งมีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ โดยมีท่านอธิบดีกรมการปกครองเป็นเลขาธิการ ที่จะเป็นผู้ที่จัดการ รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงนี่อันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองนั่นก็คือรัฐบาลซาอุดี รัฐบาลซาอุดีก็โดยกระทรวงฮัจญ์ ซึ่งกระทรวงฮัจญ์เนี่ยเขาจะรับผิดชอบในเรื่องของฮัจญ์และอุมเราะห์ด้วย แล้วเขาก็ย่อยลงมา จากกระทรวงฮัจญ์แล้วก็ย่อยลงมาเป็น เป็นมุอัสสะซะห์เป็นมักตับเป็นอะไรต่างๆซึ่ง จริงๆแล้วทางรัฐบาลซาอุดีก็พยายามที่จะปรับว่า ต่อไปนี้ก็คงจะ เป็นในรูปของว่าให้ทาง แต่ละประเทศเนี่ย จัดการโดยตรงโดยไม่ต้องผ่าน มุอัสสะซะห์หรือไม่ต้องผ่าน องค์กรของ ของส่วนของราชการที่ที่เคยวางไว้ ในเรื่องของมุอัสสะซะห์หรือมักตับอะไรต่างๆแต่ก็ยังยังไม่ยังไม่ได้ชัดเจนแต่ต่อไปก็มีแผนว่าบริษัทเนี่ย จากประเทศไทยเนี่ยคือส่วนที่สามนี่ก็คือบริษัท ของของของประเทศไทยครับส่วนที่หนึ่งคือนะครับผมผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าส่วนที่หนึ่งคือรัฐบาลไทยโดยกรมการปกครอง นะครับ คณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยส่วนที่สองก็คือรัฐบาลซาอุดีและส่วนที่สามก็คือบริษัทที่รับจัดการเรื่องของฮัจญ์และอุมเราะห์อันนี้ก็มีสามส่วนด้วยกันที่จะต้องเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องนี้ เพราะงั้น จริงๆแล้วณ ณตอนนี้ก็คือว่า ทาง บริษัทนี้ก็จะต้อง ขึ้นตรงกับทางกรมการปกครองซึ่งระเบียบต่างๆทางกรมการปกครองก็จะต้องเป็นคนออกระเบียบมาให้ทางบริษัทได้ถือเป็นหลักปฏิบัติอันนี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ทางกรมการปกครองก็ประสานกันกับ รัฐบาลซาอุดี โดยหน่วยงานต่างๆซึ่งตอนนี้ทาง คณะของรัฐบาลไทยก็กำลังประชุมอยู่ซึ่งจะเดินทางกลับ วัน วันที่สิบแปดเนี้ย ผลของการประชุมก็ก็ทราบบ้างแล้วทราบทราบแล้วแต่ว่ายังไม่มาประกาศมาสรุปและประกาศเป็นทางการก็จึงจะ ไม่ไม่ขอที่จะพูดตรงนี้ออกมาอย่างชัดเจนได้ แต่ที่จะพูดกับพี่น้องนั่นก็คือว่า ในเรื่องของฮัจญ์ก่อนนะครับว่า ทางบริษัทเนี่ยก็ก็ต้องถือว่าอยู่ภายใต้การดูแลของ กรมการปกครองโดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนหรือเรื่องของโควต้าหรือเรื่องของการลงทะเบียนออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ทางกรมการปกครองจะเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องนี้ ซึ่งปีนี้เนี่ย ทาง กรมการปกครองก็ได้เปิด ให้ลงทะเบียนออนไลน์ไปเป็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปิด ปิดไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าเขาต้องนำยอดของ ผู้ที่จะมีความประสงค์จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ย จะนำยอดของประเทศไทยเราเนี่ยเสนอกับทางรัฐบาลซาอุดีว่าเรามียอดเท่านี้แต่ได้ข่าวมาว่า ตอนนี้เนี่ยทางรัฐบาลซาอุดีเนี่ย ได้อนุญาตหรือว่าได้ให้โควต้ากับประเทศไทย กลับไปสู่กลับไปสู่โควต้าเดิมนั่นก็คือ หมื่นสามพัน นะครับ หมื่นสามพัน แต่นี้ปีนี้เนี่ย ในขณะที่กรมการปกครองได้ปิดการลงทะเบียนไปเนี่ย ก็ได้มีผู้ที่ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ไม่ไม่ถึงหมื่นไม่ไม่ถึงหมื่นสองประมาณเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังมีโควต้าที่จะเหลืออยู่พันพันกว่ากว่าเนี่ย ถ้าถ้าสมมุติว่า ทางรัฐบาลพอได้ทราบว่าซาอุดีให้โควต้าเต็ม สามหมื่นสามพัน แล้วเนี่ยก็คงจะต้องมาจัดการเปิดออนไลน์ใหม่เปิดโควต้าใหม่แต่ก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับเพราะมันมันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์บางทีเขาบอกว่าโอเคเท่าที่มีอยู่ก็พอแล้วถ้าสมมติเขาบอกแค่นั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มไปอีกได้แต่ว่าโดยโดยโดยทางปฏิบัติเขาก็น่าจะเพิ่มตามโควต้าที่กรมการปกครองที่ทางรัฐบาลซาอุดีให้มาก็คือ หมื่นสามพัน อินชาอัลลอฮ์ถ้าเขา หมื่นสามพัน ก็คงจะไม่ไม่กี่วันเนี้ยเราก็จะได้ทราบว่าเขา คงจะมีประกาศของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ในเรื่องนี้เราก็คงจะได้ดำเนินการตามนี้ต่อไปนะครับนี่คือเรื่องของฮัจญ์กับจำนวนโควต้าเพราะงั้นพี่น้องที่ เอ่อเพิ่งจะตัดสินใจหรือว่าตัดสินใจล่าไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จะด้วยเหตุพร้อมไม่พร้อมหรือว่าด้วยกับ นิสัยความเคยชินของพวกเราเนี่ย ในขณะที่เขาเปิดออนไลน์เนี่ย เปิดอยู่เนี่ยก็ก็ก็ยังไม่ค่อย ตื่นเต้นมากนักก็ยังทำเฉยๆทำเรื่อยๆสบายๆแต่พอ พอเขาจะปิดหรือปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีแหละ ปีที่แล้วเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยวันสุดท้ายคือวันที่สามสิบเอ็ด เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นวันสุดท้ายที่ที่กรมการปกครองประกาศว่าหลังจากวันนี้แล้วเนี่ยจะไม่จะไม่รับออนไลน์แล้ว ท่านรู้ไหมครับว่าวันสุดท้ายเนี่ย ลงยื่นความจำนงกันมาที่บริษัทดานากรุ๊ปกันเยอะแยะคนนู้นก็จะไปคนนี้ก็จะไป ยื่นเอกสารเกือบแทบแทบไม่ทัน มีหลายคน พอเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ก็ปิดไปแล้วปิดไปแล้วก็ก็ยังมีบอกว่าโอเคอยากจะไปผมก็เลยบอกว่าให้เอาเอกสารมาเตรียมไว้แล้วก็ถ้าเปิดพับเราก็จะยื่นให้ ก็ตอนนี้ก็ก็มีมีมายื่นรอเตรียมไว้สำหรับที่จะเป็น สำหรับที่จะโควต้าที่ได้รับเพิ่มมาเนี่ย ก็กำลังจะ เอ่อพอประกาศเสร็จว่าให้ให้ยื่นลงลงลงทะเบียนออนไลน์ใหม่ไปได้เราก็จะยื่นทันทีนะพี่น้องก็เตรียมไว้แล้วกันถ้าใครเพิ่งจะตัดสินใจหรืออยากจะไปใหม่ในให้ทันกับปี ฮัจญ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็เชิญเลยนะครับ รีบที่จะได้ เตรียมเอกสารไว้แล้วก็ผ่านมา ให้ทางบริษัทได้ ลงทะเบียนออนไลน์ให้นะครับ เรื่องฮัจญ์ก็จะได้ เดินทางกันไป โดยความ ตั้งใจ ไปไปเป็นไปด้วยความตั้งใจที่ตั้งใจไว้อินชาอัลลอฮ์นะครับเพราะเรื่องฮัจญ์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับเป็นตักเดรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบางคน เตรียมการมานานก็ยังไม่ได้ไปบางคน พุบพับพุบพับนึกได้เตรียมการปุ๊บปั๊บได้ไปอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ไปอะไรก็แล้วแต่มันเป็นตักเดรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่กำหนดไว้นะครับเพราะงั้นแต่ว่าเราหน้าที่ของเราก็คือว่าเราก็ต้อง อย่าไปตะวักกันแล้วก็ปล่อยว่าเอออัลลอฮ์จะให้ไปก็ได้ไปไม่ไปก็ได้เราต้อง พยายามของเราด้วยตั้งใจเตรียมการแล้วก็ทำตามระบบที่เขาวางไว้ด้วยอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องก็จะได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์โดย พร้อมเพรียงกันแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ตั้งใจไว้แต่เนิ่นๆก็จะได้ฮัจญ์ที่มับรูตนะครับทางบริษัทตอนนี้ก็เตรียมการนะครับบริษัทดาน่ากรุ๊ปเราเตรียมการที่จะได้รองรับฮัจญ์ ในปีนี้ นะครับปีนี้ พี่น้องที่ยื่นความจำนงลงทะเบียนออนไลน์ผ่านมาทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปปีนี้ก็ สามร้อยกว่านะครับ ก็อินชาอัลลอฮ์ก็คิดว่าเบ็ดเสร็จเดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบว่าจะแตะสี่ร้อยหรือไม่หรืออะไรก็แล้วแต่ในขณะที่เอ่อ เอ่ออะไรนะฮะในขณะที่กรมการปกครองเปิดเปิด เปิดลงทะเบียนออนไลน์ใน sector ใหม่นี้ในในในช่วงใหม่นี้หลังจากที่ท่านคณะที่เดินทางไปประชุมกลับมาก็อินชาอัลลอฮ์คงจะได้รับข่าวดีในในอีกไม่กี่วันนี้นะครับพี่น้องก็เตรียมไว้แล้วกันนะครับแล้วก็ทางบริษัทดาน่ากรุ๊ปก็เตรียมการไว้ว่าปีนี้เราคงจะ เอ่อเดินทาง เอ่อ แน่นอนคงอินชาอัลลอฮ์คงจะเป็นโดยทางสายการบินไทยซึ่ง ปีนี้ทางรัฐบาลซาอุดีเนี่ยเขาก็อนุญาตแล้วว่าจะให้เดินทางโดยสายการบินแห่งชาติทั้งสองชาตินั่นก็คือสายการบิน ซาอุดีแอร์ไลน์แล้วก็สายการบินไทย โดยในระบบที่จะเป็น Commercial Flight หรือที่เราเรียกว่า Regular Flight หรือ Commercial Flight เนี่ยเป็นเป็นเป็นเหมือนเครื่องบินประจำเนี่ยอนุญาตให้เดินทางโดยโดยโดย โดยในลักษณะเช่นนี้ได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเดินทางโดย Charter Flight คือเครื่องบินเหมาลำ แต่นี้โดยระบบต่างๆนี้เนี่ยก็เป็นอีก ขั้นตอนหนึ่งที่ทางกรมการปกครองโดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์แล้วก็ประสานกันกับทางสายการบินไทย นะครับสายการบินไทย ที จี ของเรา หรือแล้วก็กับสายการบินซาอุดิอาระเบียว่าจะจัดสรรกันอย่างไร หลังจากนั้นทางกรมการปกครองก็จะประกาศให้ทราบว่าจะทำแบบไหนซึ่งทางบริษัทก็เตรียมเตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปไหนเราก็พร้อมที่จะ ให้ความร่วมมือและพร้อมที่จะได้ปฏิบัติตามเพื่อให้การเดินทางของพี่น้องที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้นั้นได้เดินทางไปด้วยกับ ความสะดวกและเรียบร้อยนะครับปีนี้น่าจะคิดว่าน่าจะ น่าจะดีขึ้นในในในเชิงของสายการบินนะครับเนื่องจากว่าปีนี้ทางการบินไทยเราก็มีเที่ยวบิน commercial flight อยู่แล้วทางซาอุดิอาระเบียก็มีอยู่บินทุกวันสายการบินไทยก็ว่าจะเพิ่มเป็นเป็นบินทุกวันประมาณเดือน มีนานี้หรือยังไงเนี่ยได้ข่าวเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ก็ยังบินอาทิตย์ละสี่ flight อยู่นะครับเพราะฉะนั้นจากเรามีเที่ยวบินรองรับอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย ที่ผมเรียนกับพี่น้องว่าเราน่าจะสะดวกกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง ทางการเนี่ยโดยโดยกรมการปกครองเนี่ย กำหนดอย่างเดียวว่าเราจะต้องบินโดย charter เท่านั้นคือเครื่องบินเหมาลำอย่างเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นพอเป็นเครื่องบินเหมาลำเนี่ยระยะเวลาการไปการกลับเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน scope ของเครื่องบิน charter นะครับ ซึ่งจะต่างกันกับปีนี้ เรามีเที่ยวบินทุกวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ถ้าหากว่ามีที่นั่งอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกำหนดการเดินทางของเราได้ดีกว่าที่จะบินเฉพาะ charter flight หรือเครื่องบินเหมาลำอย่างเดียวนะครับก็ปีนี้ก็หวังว่าคงจะได้ความสะดวกในเรื่องเที่ยวบินนะครับส่วนเรื่องของ เอ่อทางปฏิบัติที่มีนาก็ดีอาราฟาก็ดีอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้รับข่าว การแจ้งเป็นทางการจากกรมการปกครองอีกครั้งหนึ่งและเราก็จะแจ้งให้พี่น้องทราบว่าปีนี้การจัดการของรัฐบาลซาอุดีกับพี่น้องฮุจญาตจากทั่วโลกจากประเทศไทยและจากทั่วโลกเป็นอย่างไรก็อินชาอัลลอฮ์ก็คงจะได้ เรียนให้กับพวกเราทราบเป็นระยะระยะนะครับเพราะงั้นพี่น้องที่ลงทะเบียนออนไลน์ไว้นะครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เดินทางกันไปทุกคนและพี่น้องที่กำลังตั้งใจที่จะลงทะเบียนใหม่ก็อินชาอัลลอฮ์ ขอดุอาทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับดุอาทั้งนั้นแหละขึ้นอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกำหนดว่าเราจะเป็นอย่างไรแต่หน้าที่ของเราก็คือทำทุกอย่างให้ให้เรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่จะเรียนให้กับพี่น้องทราบในเรื่องของกิจการฮัจญ์ พี่น้องหลายท่านถามมา ว่า ราคาเป็นอย่างไร ก็จะเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมก็เรียน ลักษณะเช่นนี้มาตั้งแต่ต้นเหมือนกันว่า ผมจะเก็บ อยู่แถวๆกับปีที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ สองแสนสี่ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา สองแสนสี่หมื่น เนี่ยเราแถมดำให้ด้วย เนื่องจากว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีเหมือนกับ เหมือนกับเอ่อเราได้รับของขวัญในเรื่องของโควิดเพิ่งผ่านมาใหม่ๆที่พักก็ยังไม่ราคาสูงมาก แต่หลังจากหลังจากปีที่ผ่านมาแล้ว พอฮัจญ์ผ่านไป อุมเราะห์เนี่ยทางรัฐบาลซาอุดีก็เปิดเต็มอัตราเลย นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากอาซานแล้ว คงจะเรียนกับพี่น้องในเรื่องของ เอ่อที่กำลังพูดคาอยู่คือเรื่องราคานะครับตอนนี้ คันรายการด้วยกับอาซานก่อนนะครับ
الله أكبر الله أكبر.